คันนี้มารยาทดีนะครับ <laughs> โค้งคำนับโค้งหัวให้ด้วยครับผม โอ้โห อันนี้น่าจะคิดถึงกันแล้วครับ ส่งมอบไปได้สองเดือนครับ อันนี้กลับมาเข้าศูนย์มาตรวจเช็คแล้วนะครับ รอบ สองหมื่น กิโลครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ นี่ดูสติกเกอร์เขาซะก่อนครับ เสี่ยวัดครับ เสี่ยวัดสั่งลุยหรือเปล่าครับ สวยๆนะครับสำหรับน้องม่วงพ่วงทรัพย์คันนี้ครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้าครับผม นี่ชุดแต่งสวยๆนะครับ แล้วก็ กระบะก็จะเป็นกระบะสีม่วงนะครับ อันนี้ช่างเขาก็กำลัง maintenance ให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงครับ ไร่สุขสัมพันธ์นะครับ สายจวด แห่งคอนบุรีนะครับ ได้ข่าวว่าแถวนั้นเขาตอกสดๆ เสียบสดๆ กันเลยนะครับ <laughs> โอเคฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ TikTok เซลน้อย Isuzu King ยนต์ครับ วันนี้มาถ่ายตัวรถลูกค้าที่เอามาเข้าสู่บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถเรารับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็มีคูปองส่วนลดค่าบำรุงรักษาให้นาน หกสิบ เดือนหรือ สองหมื่น กิโลนะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ เสี่ยวัดสั่งลุยครับ